กระทรวงสาธารณสุขท่านคุณหมอเอกชัยท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นโฆษกของกระทรวงแล้วก็ท่านคุณหมอศักดาอรารพณานะครับท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้บัญชาการพื้นที่ส่วนหน้าที่สงขลานะครับมารายงานก็ความคืบหน้าของงานบริการด้านสาธารณสุขวันนี้เนี่ยจริงๆก็จะพูดถึงใน3ประเด็นนะครับก็คือเรื่องหนึ่งเรื่องที่1ก็คือเรื่องของ ที่เป็นเรื่องที่สนใจของในในในสื่อโซเชียลแล้วก็สนใจในความคืบหน้าก็เรื่องของผลการชนะศพของที่หมออ๋อนะครับส่วนอีกสองเรื่องก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูชุมชน,นหลังจากที่น้ำท่วมเพื่อที่จะเน้นเรื่องของสุขาพิบาลอาหารและน้ำแล้วก็การป้องกันโรคติดต่อแต่เรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของการฟื้นฟูนฟระบบบริการสาธารณสุขโดยเฉพาะโรงพยาบาลหาดใหญ่ โรงพยาบาลชุมชนแล้วก็เราพอสอบตอนในพื้นที่จังหวัดสงขลาและยังรวมจังหวัดอีกข้างเคียงอีก8จังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับผมขออนุญ,ญาตเริ่มต้นที่คุณหมอท่านองศักดา์หาอาราพก่อนนะครับเรียนครับครับเรียนท่านสื่อมวลชนครับผมขออนุญ,ญาตที่จะรายงานผู้ที่เสียชีวิตนะครับในเหตุการณ์อุทกภัยที่จังหวัดสงขลา ตอนนี้จะเสนอเฉพาะตรงจุดที่เป็นอำเภอหัดใหญ่ที่เป็นโรงพยาบาลสงขาาลานครินทึ่งเป็นศูนย์รวบรวมศพผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งข้อมูลปัจจุบันณนะเวลา14.16นาฬกาวันที่1ธันวาคม2568มีผู้ที่เสียชีวิตที่อยู่ในระบบหรือในโรงพยาบาลสงขาาลานครินทั้งหมด140 ศพนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานจาก138ก็วันนี้เพิ่มขึ้น2ศพนะครับนั้นที่เสียชีวิตจะแยกเป็น2ส,ส่วนนะครับส่วนที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลทั้งหมด65รายและก็เสียชีวิตนอกโรงพยาบาลทั้งหมด75รายก็รวมเป็น140รายนะครับในส่วนของการเสียชีวิตทั้งหมดนะครับก็ได้มีการพิสูจน์ อัตลักษณ์ทั้งหมดนะครับได้ทั้งหมด104ลรายยังเหลืออีก36ลรายที่รอการพิสูจน์ตัวบุคคลนะครับในภาพรวมนั้นมีการรับศพคืนสู่ญาติไปแล้ว23รายตอนนี้ศพที่ค้างอยู่ในหน่วยโรงพยาบาลสงขลาน,นครินที่เป็นจุดรวมเนี่ยเหลือ117ลรายอันนี้เป็นภาพรวมของการดูแลเรื่องของผู้เสียชีวิตในช่วงของอุทกภัยครับ เดี๋ยวสักถามคง,คงคงค่อยหลังจากที่แถลงจบแล้วกันนะครับผมขอให้ทางท่านเอกชัยพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟ,นฟนูชุมชนแล้วก็เรื่องของสุขาพิบาลต่างๆครับเชิญนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขได้สนับสนุนการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงหลังจากน้ำท่วมเนี่ยครับ มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่เรียกว่า m i n i m e r ร์นะครับหรือที่เรียกว่า medical emergency response team เนี่ยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันโดยระดมกำลังมาจากพื้นที่ใกล้เคียงนะครับหลายๆจังหวัดรวมจำนวนทั้งหมด104ทีมครับซึ่งจริงๆเรามีการดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงวันที่25ถึง30พฤศจิกายนที่ผ่านมาเราให้บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยสะสมแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า11,147รายครับ มีการค้นหาเข้าถึงผู้ป่วยในชุมชนที่เข้าถึงยากจะประสบภยัยอุทกภัยนะครับมีการตรวจรักษาเบื้องต้นแล้วก็ให้ยาทันทีในชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับมีการดูแลผู้สูงอายุที่ที่ติดเตียงนะครับมีการประเมินภาวะฉุกเฉินแล้วก็มีการส่งต่อที่ผ่านมานะครับในช่วง6 7วันที่ผ่านมาส่งต่อทางบก259รายส่งต่อทางอากาศ2 1 3รายครับ นอกจากนี้ครับเรายังมีทีมแพทย์ที่เรียกว่าทีมแพทย์เดินเท้าซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่สาธารณาสุขหรือแม้แต่อสมอเองที่ร่วมทีมกันในการสับเปลี่ยนหมุนเวียน124ทีมในช่วงระหว่าง2-3วันนี้ที่ผ่านมาครับช่วงวันที่28-30พฤศจิกายนนี้ครับครอบคุมชุมชนทั้งหมด78ชุมชนจาก103ชุมชนก็ประมาณถึง75%ของชุมชนทั้งหมดครับมีบริการ สะสมถึง1 4 0 0กว่ารายครับและนอกจากนี้ก็ยังมีทีมที่เรียกว่าทีม MCAT ซึ่งทำหน้าที่ประเมินสุขภาพจิตในการร่วมเชิงรุกลงไปในชุมชนเช่นกันครับเราสามารถประเมินสุขภาพจิตของพี่น้องประชาชนที่ประสบภาวะทางด้านสุขภาพจิตเนี่ย3,800รายเราพบว่ามีภาวะเครียดสูง216รายแล้วก็มีความเสี่ยงในการที่จะ ฆ่าตัวตายประมาณ8รายครับเรามีการประเมินระดับความเครียดครับและให้ความช่วยเหลือทันทีติดตามอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในรายที่มีความเสี่ยงที่จะทำร้ายตัวเองนะครับ mm hmm. ก็จะมีการดูแลและส่งต่อเข้าสู่ระบบการรักษาในโรงพยาบาลและก็จะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ในช่วงนี้เราก็จะแนะนําแนวทางการปฏิบัติในการดูแลตนเองนะครับทําความสะอาดบ้านเรือนป้องกันโรคที่เกิดจากภาวะน้ําท่วมนะครับโรคติดต่อต่างๆรวมไปจนถึงการป้องกันตัวเองในการสวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นนะครับแล้วก็ที่สําคัญที่สุดเลยก็คือการป้องกันโรคฉีหนูซึ่งมักจะพบหลังจากน้ําลดนะครับซึ่ง โรคนี้มักจะปนเปื้อนอยู่ในน้าท่วมดินคโครนนี่ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าถ้าท่านพบว่าตัวเองมีไข้สูงมีอาการปวดศีรษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปวดบริเวณกล้ามเนื้อน่องอย่างรุนแรงเนี่ยอาจจะเป็นโรคฉีหนูได้นะครับ mm hmm. ก็ให้รีบปรึกษาทีมแพทย์ณโรงพยาบาลสนามหรือทีมแพทย์เดินเท้าที่เราให้บริการลงไปในชุมชนนะครับ เพื่อที่จะได้ให้การรักษาอย่างทันท่วงทีทันทีซึ่งในขณะนี้เราก็มียาที่ใช้ในการป้องกันหรือในการรักษาโรคฉีหนูเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมในขณะนี้แล้วครับครับขอบคุณครับท่านประหลัดครับอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของ สำคัญก็คือเรื่องของระบบบริการสุขภาพโดยเฉพาะโรงพยาบาลหลักของพื้นที่ภาคใต้คือโรงพยาบาลหัดใหญ่นะครับขณะนี้เนี่ยได้รับการฟื้นฟูเป็นลําดับนะแล้วก็เริ่มเปิดให้บริการต่างๆรวมทั้งโรงมยาบชุมชนและรพาพสต่อในจังหวัดสงขลาและจังหวัดอีก8จังหวัดที่ประสบภัยน้ําท่วมนะครับจะให้ทางท่านรอง ปรับสังดาได้ปรบเคสหรือเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าโรงาบาหัใหญ่ได้ปรับฟื้นฟูอะไรบ้างนะครับเชิญฮะครับขอบคุณครับสำหรับโรงพยาบาลหัตใหญ่นั้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดบริการแล้วนะควบคู่กับการฟื้นฟูเพื่อให้บริการได้เต็มรูปแบบในอนาคตซึ่งมีการวางแผนเป็นระยะระยะระยะแรกที่สุดนะครับก็จะแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนแรกก็คือฟ,ฟ,ฟื้นฟูพื้นที่นะครับให้กลับมาทํางานได้อันที่สองคือฟื้นฟูหรือว่าดูแลเรื่องบุคลากรในช่วงที่ผ่านมาที่ช่วงที่เหนื่อยล้านะครับส่วนแรกนั้นมีเจ้าหน้าที่นะครับทางหลายๆภาคส่วนนะครับก็เข้ามาดูแลอย่างเมื่อวานก็ไปดูหน้าง,งานเองพร้อมกับทางท่านนายกด้วยนะที่ลงพื้นที่ก็พยายามทําชั้นหนึ่งให้สะอาดแล้วก็ มีทดสอบระบบต่างๆโดยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทำให้ฟื้นฟูได้เร็วที่สุดนะครับอันที่2ก็คือในเรื่องของเจ้าหน้าที่เองมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนเจ้าหน้าที่ภายนอกเพื่อทําให้ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหัดใหญ่เองนะครับก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เร็วขึ้นนะครับส่วนที่3ก็คือสํารวจเรื่องของครุพันธ์ทางการแพทย์ที่เสียหายจากน้ําท่วมนะครับเพื่อที่จะาหาวิธีการนะครับไม่ว่าจะเป็นทดแทนหรือไม่ว่าจะมีการซ่อมแซมต่างๆเพื่อจะกลับมาให้บริการได้เร็วที่สุดแผนของการให้บริการในช่วงเช้าที่คุยกันในช่วงเช้าของกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางหัดใหญ่เองก็มีแผนที่จะฟื้นฟูเป็น ระยะระยะซึ่งในช่วงอาทิตย์นี้นะครับก็จะเปิดห้องฉุกเฉินได้เต็มรูปแบบแล้วก็จะขยับห้องตรวจผู้ป่วยได้บางส่วนขณะเดียวกันผู้ป่วยที่เป็นเฉพาะทางหรือผู้ป่วยหนักนะครับก็เริ่มที่จะขยับให้บริการมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าการให้บริการของโรงพยาบาลหันใหญ่นั้นเริ่มฟื้นฟูแล้วในอาทิตย์นี้และก็จะน่าจะทำได้มากขึ้นใน,ในอาทิตย์ถัดไปครับขอบคุณครับท่านประหลัดครับ นอกจากนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้รับพมหากรุณาที่คุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพระราชทานทรัพย์100ล้านบาทนะครับในการาช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งประสบความเสียหายเกิดขึ้นซึ่งเบื้องต้นมีการประเมินความเสียหายาไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่หรือในเรื่องของระบบน้ําประปาไฟฟ้าหรือระบบบาบัดน้ําเสียหรือพวกอ,อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆเนี่ย ประมาณ1,000ล้านบาทซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในระหว่างกำลังปรับปรุงนะครับแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเร่งด่วนครับเพื่อให้กลับคืนมาอยู่ในสภาพที่ให้บริการพี่น้องประชาชนได้โดยเร็วที่สุดครับ okay. มมาือผมก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ้าท่านไปดูก็คือเราเราไม่ได้ประมาทนะในการเตรียมการเราเตรียมการถ้าท่านไปดูหน้าง,งานที่เราเตรียมไว้ถ้าไปดูตอนนี้ก็มีตู้คอนเทนเนอร์ทั้งที่เราเตรียมไว้นะก็คือเจ็ดตู้เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับแต่เราก็ไม่ไดเ้เขาเรียกเราก็ไม่อยากให้มีผู้เสียชีวิตเยอะแล้วก็ วันแรกเอง,ต,องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับวันแรกเองที่าสามารถที่รวบรวมศพได้เนี่ยก็คือ100ตั้งแต่85ศศพจนถึง110ศพนะครับอันนั้นคือรวมทั้งในและก็นอกโรงพยาบาลแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใน4วันที่ผ่านมาที่เราคิดว่าจะเพิ่มมากที่สุดก็คือเมื่อเมื่อวานกับเมื่อวานซืนก็คือ2วันที่แล้วนะครับที่เพิ่มมาอีก30ศพในเวลา4วันซึ่งผมก็เชื่อว่า ประชาชนกลับเข้าไปในพื้นที่เกือบจะครบร้อยเซแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆก็เข้าไประดมทําความสะอาดผมก็เชื่อว่าตรงจุดนี้นะฮะถ้าจะมีก็มีเพิ่มเติมไม่มากก็อาจจะมีเล็กน้อยตรงจุดที่อาจจะยังเข้าไม่ถึงนะครับแต่จะเป็นตามที่เป็นข่าวนั้นผมคิดว่าตอนนี้ก็น่าจะไม่น่าจะเป็นตามที่เป็นข่าวอยู่แล้วครับ คงไม่ได้ไม่ได้บั่นทอนนะแต่ผมเรียนกับทีมงานไว้ที่ทํางานนะฮะผมผมมี2ประเด็นที่อยากจะสื่อสารนะฮะคือเราอยากจะสื่อสารความจริงนะเราไม่อยากจะสื่อสารตามความความเชื่อหรือความรู้สึกเพราะว่าพอเอา2อ,อย่างมาปนกันเนี่ยประชาชนสับสนนะครับหน้าที่ผมก็คือ,อพยายามจะสื่อสารโดยเฉพาะหน้างานที่เราทํางานอยู่ทุกวันนะครับผมผมวันนั้นจะ ก็พยายามจะสื่อสารที่หน้างานนะฮะด้วยด้วยว่าท่านท่านไม่เชื่อท่านก็ไปดูที่หน้าตู้เลยอยากจะเปิดให้ดูซ้ำนะครับแต่เป็นสารที่ห่วงห้ามของกระบวนการชนสูตรพิกศพซึ่งมีข้อจำกัดของการเข้าถึงผมก็เชื่อว่าเราก็อยากจะให้ท่านท่านดูทุกอย่างอะ่ะแต่ผมกอ็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าความจริงหน้างานนะฮะถ้าท่านถ้าท่านอยากรู้หรือว่าท่านอยากมีข้อสงสัยอะไรผมว่าเอาเป็นว่าหน้างานที่ทำงานเนี่ยน่าจะดีที่สุดครับ 4วันสามสิบแล้วก็ที่ที่ผมไล่ดูนะฮะเ,เริ่มมาจากเพิ่มมาจาก1น0มาเป็นอีกบวก16บวก5บวก7แล้วก็วันนี้บวก2ซึ่งก็รวม140่งร้่สิถ้าดูตามสถิติแล้วก็ตามสถานการณ์ที่เข้าแล้วผมเ,เชื่อว่าในส่วนตรงนี้นะีถ้าจะเพิ่มขึ้นก็เพิ่มเป็นหลักหน่วย,ยนั้นเองครับ มีคนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าทําไมการส่งศพคืน,นะคะ่ะค่อนข้างจํานวนน้อยะคะ่ะตี้อยางให้ท,าท่าน,นะะอธิบายหน่อยค่ะมันมีสองส่วนนะฮะส่วนที่ต้องพิสูจน์สมเรื่องประเด็นใหญ่ก็คือ 1. เรื่องเวลาที่เสียอายุแล้วก็เรื่องบุคคลแล้วก็เรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตซึ่งในช่วงโกลาหลที่ว่ามันทั้งน้ำท่วมด้วยอะไรด้วยนะ ทางด้านนิติเวศเองหรือว่าผู้ที่จะทําหน้าที่ในการจะพิสูจน์อัตลักษณ์ต่างๆตรงนี้ช่วงแรกก็ยังไม่ได้ลงไปทําหน้าที่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันก็จะทําให้เกิดการค้างอยู่ในช่วงแรกและหลังจากที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งคนเข้าไปช่วยโดยเฉพาะของกระทรวงโดยท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านประหลัดนะได้ส่งทีมนิติเวศลงไปเคลียร์งานในพื้นที่กับทางสงขาลานครินพร้อมกับเขาเรียกว่าเป็นหน่วยพิสูจน์หลักฐานของ กรมตำรวจหรือว่ากระทรวงกระทรวงยุติธรรมนะฮะที่ร่วมกันทํางานตรงนั้นก็เลยทําให้ตอนนี้เคลียร์ได้หมดแล้วในเรื่องของยืนยันตัวบุคคลแต่จะเหลือบางส่วนที่ยังรอย,ยืนยันแค่นั้นเองครับเคครื่องการแต่งนักผมผมเพิ่มเติมตัวนี้นิดนึงคือเวลาเรา,เายืนยันระบุตัวบุคคลได้เนี่ยเราเราเป็นโปรเซสที่จะต้องตามญาติทางตำรวจก็มีการติดตามญาติอยู่แล้วก็เราก็จะเพิ่มกลไก ของเจ้าหน้าที่ในกระทรวงสาธารณสุขหรือท้องถิ่นเพื่อจะตามญาตาิทั้งหมด78ลายถ้าเราดูในตารางเมื่อสักครู่นี้นะครับ <100 4. S 1> อตอนนี้เป็น104ละนะครับเพราะที่ส่งคืนญาติได้23ลายก็เลยจะเป็นกระบวนการตามาประกาศให้ให้ญาติมามาดูส่งศันนะครับ,รบเ,รเรื่องของการแบ,บ่งเคสของผู้เสียชีวิตอะคะ่ะเห็นข้อมูล เป็นแบบมีจง,งน้ำกับน้ำตกน,น้ำใช่ไหมคะของเคสอื่นๆกรณีที่แบบเจอไหมครัที่เคสแบบเสียชีวิตจากที่บ้านเพราะว่าเดินทางออกมาไม่ได้ว่าสถานการณ์นั้นก็คือทดลองบ้างคือคือตอนนี้ที่เสียชีวิตนอกโรงพยาบาลมผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับเสียชีวิตในโรงพยาบาลและเสียชีวิตที่นอกโรงพยาบาลทั้งหมดจะมารวมกันอยู่ที่ศูนย์ชนสูตรพิกศพทั้งหมด แล้วกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะก็จะแยกในส่วนตรงนี้ให้เพราะว่าเชื่อว่าการชนสุดพิสูพน์ะครับก็คือก็จะรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรถึงบอกว่าที่ที่ช้านั้นก็คือช้าในเรื่องของการหาสาเหตุของการเสียชีวิตร่วมด้วยกับการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลครับทีนี้เห็นข้อมูลของกระทรวงระบุไว้ในเรืของของเลิติสิตนะคะว่าเป็นการพักกน้ำกับตกน้ำในทางมีเคสอืทูที่ระบุสาเหตุคือแล้วเกิดขึ้น ตรงนี้ก็มีส่วนอื่นเช่นเช่นยกตัวอย่างนะครับจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้เข้าถึงการรักษาในช่วงที่ติดน้ําหรืออะไรแล้วก็เสียชีวิตตรงนี้ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องของส,สภาพแวดล้อมภายนอกที่ประก,กอบกับผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะไบยืนยันในเรื่องของการเสียชีวิตผมเรียนอย่างนี้นะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขทําหน้าที่ในการชันสูตรในตรงนี้ แต่อาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในพนักง,งานสืบสวนสอบสวนที่ต้องเข้ามาทํางานร่วมกันเพราะว่าไม่สามารถที่จะชี้ชี้ได้หมดทุกประเด็นแต่ว่าประเด็นตรงนี้ในพื้นที่เขาทํางานร่วมกันอยู่แล้วครับหมือนว่าเราคิด่าที่ประชาชนสงสัยว่าถ้าเป็นยาของเขาเสี่ยงชนิดในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอันนี้ตีเปเคสที่จะเข้าขายยาสองล้านบาทด้ไหมครับยังยังไม่ได้หน้าที่ของเรานะฮะก็คือหนึ่ง หาสาเหตุการตายทําทุกข้อผมยกตัวอย่างนะฮะเราเราทำสิบข้อตามขั้นตอนให้ครบทวนทุกอย่างแต่ส่วนกระบวนการญาติาผู้เสียชีวิตจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปทําอะไรนะี่อีกอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมก็ต้องต้องมองอย่างนี้ครับว่ามันมอีอย่างอื่นเช่นยกยกตัวอย่างนะธุกรกรรมอย่างอื่นเช่นเอาไปทําเพื่อเบิกประกันชีวิตเขาก็ต้องเอาข้อมูล ซึ่งตัวนี้ข้อมูลก็ต้องครบถ้วนดนั้นหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขเองก็คือทําข้อมูลผู้ที่เสียชีวิตหนึ่งคนให้ครบถ้วนตามกระบวนการส่วนข้อมูลอย่างที่ถามมาเนี่ยฮะก็จะเป็นส่วนที่รัฐบาลจะหยิบยกไปเพื่อจะไปเข้ากระบวนการเยียวยาผมว่าเป็นอีกมิติหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งครับโอเคครับขอบคุณครับ ถ้าเกิดมีภาพรวมของระบบของย่านอีกที่นึงนะคะทีนี้พอไประบุว่าส่งน้ำสัมพันส่งน้ำเลยคะเคสอื่นเช่นที่อาจจะเสียชีวิตจากไม่มีสารออกซิเจนหรือว่าไตวายหรภาวะที่จะออกอาหารหมอไม่ทันตามบ้านอะไรอันนี้เราแยกเคสยังไงหรือมีระบบยังไงเพื่อ follow เคสสองต่อหรือมันมีเกิดขึ้นแล้วไหมคะ คือตรงนี้ครับผมอยู่หน้างานนะต้องต้องเรียนอย่างนี้นะหน,หน้างานก็ถกในประเด็นนี้นะฮะในเรื่องของก็มีความเป็นห่วงเรื่องของการเสียชีวิตจากจากจมน้ํานี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะอันนี้ก็ชัดเจนแต่เสียชีวิตอย่างที่เมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าเป็นทุต,ติทุติก็คือเป็นเหตุอื่นที่ทําให้เสียชีวิตแต่เป็นสถานการณ์ของของน้ําท่วมซึ่งซึ่งตรงนี้แหละครับผมถึงบอกต้องไปดูในสํานวนของการสืบสวนสอบสวนพยาน แวดล้อมเพราะว่ามันจะมาจากที่ญาติชี้มาจากตำรวจที่จะเข้าไปดูสถานการณ์หน้างานเอามาประกอบกันกับการเสียชีวิตว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่าผมเรียนว่าตรงนี้ข้อมูลทั้งหมดในรายบุคคลมีระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็เรียนว่าในส่วนตรงนี้ก็จะรวบรวมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาประมวลกันที่ภาพรวมของกระทรวงอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อมูลที่รายงานเข้ามาจะขอทำกระบวนการให้ครบถ้วนนะฮะแต่ว่าจะเป็นจำนวนที่ไม่ไม่ไม่เยอะน้อยน้อยกว่านี้เท่าที่รายงานมาเบื้องต้นแต่ว่าตรงนี้ก็ขอไปทำรายงานให้ครบถ้วนก่อนแล้วค่อยรายงานในครั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับ